นิทานก่อนนอนคืนนี้ขอเสนอเรื่อง เจ้าดาวหลงฟ้าและผืนหมอกอุ่น กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เหนือยอดเขาที่สูงที่สุด มีทะเลหมอกขาวนุ่มเหมือนผ้าห่มใหญ่คลุมผืนโลกไว้ ในหมอกนั้นมีสิ่งมีชีวิตเล็กจิ๋วที่น่ารักชื่อว่ามิตร มีปีกนุ่มฟูและเสียงหัวเราะเบาๆ เหมือนลมหายใจในช่วงยามเช้า คืนหนึ่งขณะที่มิตรลอยเล่นไปตามสายลม เขาเห็นแสงระยิบระยับร่วงลงมาจากท้องฟ้า แสงนั้นตกลงมากลางหมอก แผ่วเบาเหมือนน้ำค้าง และมิตรเข้าไปดูก็พบว่าเป็นดาวดวงน้อยๆ ตัวกลมๆ ชื่อว่าโรมิโอ ที่พลัดตกลงมาจากท้องฟ้าขณะวิ่งเล่นกับเพื่อนๆ โรมิโอสั่นเล็กน้อย พร้อมกับพูดขึ้นว่า ฉันไม่รู้จะกลับบ้านยังไงเลย เสียงของเขามันเบาเหมือนสายลมมาก มิตรยิ้มอย่างอ่อนโยน พร้อมกับพูดขึ้นว่า เจ้าไม่ต้องกลัวนะ ฉันจะพาเจ้ากลับท้องฟ้าเอง ในหมอกนี้ทุกอย่างอบอุ่น ปลอดภัย และฉันก็จะไม่ปล่อยให้เพื่อนใหม่ต้องหลงทางแน่นอน เมื่อพูดเสร็จ ทั้งคู่จึงออกเดินทางผ่านทุ่งหมอกสีเงิน บางครั้งโรมิโอก็ส่องแสงเป็นประกายเล็กๆ ส่องสว่างพอที่จะทำให้ก้อนหมอกกลายเป็นสีทอง เหมือนโลกกำลังกลายเป็นเช้าที่สวยที่สุด ในระหว่างทาง พวกเขาได้พบเข้ากับกระรอกเมฆที่คอยเก็บละอองหมอกไปทำรัง ผีเสื้อแสงอรุณที่บินตามประกายของโรมิโอ และเต่าน้ำค้างที่คอยให้คำแนะนำทางลัดสู่อาณาจักรของท้องฟ้า จนกระทั่งพวกเขาเดินทางมาถึงหน้าภูเขาแห่งลม กระแสลมอุ่นก็โอบทั้งสองตัวไว้ เหมือนอุ้งมือใหญ่ๆ ค่อยๆ ยกพวกเขาขึ้นไปที่สูงๆ สูงจนเห็นท้องฟ้าสีน้ำเงินเข้ม และดาวอีกนับไม่ถ้วนที่กำลังรออยู่ โรมิโอหันมายิ้มให้มิตร พร้อมกับพูดว่าขอบคุณนะ ถ้าไม่มีเจ้า ฉันคงยังร้องไห้อยู่กลางหมอกแน่ๆ เลย ส่วนมิตรก็ยิ้มอ่อนๆ พร้อมกับพูดว่าแค่เห็นเธอกลับบ้านได้ ฉันก็อุ่นหัวใจแล้ว เพื่อนรัก และแล้วโรมิโอก็พุ่งขึ้นกลับไปบนฟากฟ้า ด้วยแสงที่สว่างกว่าเดิม แสงสว่างที่เปล่งออกมาคือแสงสว่างแห่งความสุข ส่วนมิตรก็ค่อยๆลอยลงคืนสู่ทะเลหมอก พร้อมเสียงลมอ่อนที่เหมือนกำลังกล่อมให้หลับอย่างสบาย ขอให้คืนนี้ของคุณอบอุ่นเหมือนหมอกและสว่างอ่อนๆเหมือนดาวดวงน้อยด้วยนะครับ